สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอเป็นประเด็นแรกในวันนี้เริ่มต้นไปดูสาเหตุและวิธีการในการป้องกันโรคกระดูกพรุนนอกเหนือจากนี้ค่ะจะพาไปเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคไตวายเฉียบพลันทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราบุกลงไปในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาภัยแล้งแต่โชคดีทีเดียวนะคะที่ทางกองบิน 4 ร่วมมือกันกับจิตอาสา 904 ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ด้วยสภาวะการมลพิษด้านฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้ให้กรมอู่ทหารเรือติดตั้งเครื่องบำบัดฝุ่น PM 2.5 จำนวน 13 เครื่องในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร 10 พื้นที่
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หายหาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของโรคกระดูกพรุนถือเป็นอีกหนึ่งโรคอันตรายนะคะเมื่อร่างกายของเรามีมวลกระดูกหรือว่าความหนาแน่นของมวลกระดูกลดน้อยลงอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือกระดูกของเราเนี่ยจะเสื่อมจะเปราะจะบางจะผิดรูปและแตกหักได้ง่ายถ้าเกิดมีความผิดปกติหรือว่าแตกหักในกระดูกที่มีความสำคัญอย่างกระดูกสันหลัง อันตรายมากๆอาจจะถึงขั้นทำให้พิการได้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วโรคนี้เราสามารถป้องกันได้ทำอย่างไรได้บ้างนั้นไปติดตามด้วยกันค่ะ โรคกระดูกพรุนมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณข้อมือสะโพกและกระดูกสันหลังและยังพบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะเนื่องจากว่าเป็นวัยที่มวลกระดูกลดลงตามวัยผู้ป่วยก็มักจะไม่มีอาการปวดหรืออาการอื่นที่บ่งบอกว่าเป็นโรคกระดูกพรุนจนกว่าจะเกิดกระดูกหักการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการดูแลสุขภาพและบำรุงกระดูกจึงถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากทีเดียวค่ะ ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนมักจะทราบว่าตนเองป่วยก็เมื่อมีการแสดงอาการไปแล้วและยังมีอาการบ่งชี้อื่นๆที่ควรจะใส่ใจสังเกตเพื่อให้สามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีดังนี้ค่ะกระดูกข้อมือแขนสะโพกและกระดูกสันหลังแตกหักได้ง่ายแม้ถูกกระแทกแบบไม่รุนแรงหลังค่อมหรือกระดูกสันหลังส่วนบนโค้งลงความสูงลดลงเนื่องจากกระดูกผุกร่อนปวดหลังจากการที่กระดูกสันหลังเบียดบริเวณไขสันหลังโรคกระดูกพรุนเกิดจากการทำงานที่ไม่สมดุลกันของเซลล์กระดูก2ชนิดนั่นคือเซลล์สร้างกระดูกที่ทำหน้าที่สร้างกระดูกขึ้นมาใหม่จากแคลเซียมและโปรตีนตามกระบวนการการเจริญเติบโตของร่างกายและคอยทดแทนกระดูกส่วนที่สึกหรอและเซลล์สลายกระดูกซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายเนื้อกระดูกเก่าจึงทำให้มีการสลายกระดูกมากกว่าการสร้างกระดูกโดยอาจเป็นเพราะมีปริมาณแคลเซียมในร่างกายไม่เพียงพอต่อกระบวนการสร้างกระดูกหรืออาจมีความผิดปกติของเซลล์กระดูกนอกจากนี้ปัจจัยบางอย่างก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนได้เช่นอายุด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นกระบวนการเจริญเติบโตของร่างกายก็จะเริ่มช้าลงนะคะการฟื้นฟูและซ่อมแซมกระดูกส่วนที่สึกหรอก็จะเป็นไปได้ช้าด้วยถ้าเกิดร่างกายขาดแคลเซียมที่เพียงพอต่อการสร้างกระดูกก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกก็จะเปราะบางและแตกหักได้ง่ายถ้าหากถูกกระทบกระเทือนถึงแม้จะไม่รุนแรงก็ตามเช่นการล้มและการกระแทกฮอร์โมนระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงที่ลดลงเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนและการลดระดับฮอร์โมนที่มีชื่อว่าเทสโทสเตอโรนในเพศชายอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของกระดูกพรุนและเปราะบางค่ะกรรมพันธุ์ผู้ที่มีญาติใกล้ชิดทางสายเลือดมีประวัติป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนมีความเสี่ยงที่จะได้รับพันธุกรรมของโรคดังกล่าวไปด้วยความผิดปกติของต่อมและอวัยวะในร่างกายเช่นต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ต่อมหมวกไตไตและตับทำงานผิดปกติ อาการเจ็บป่วยโรคและอาการเจ็บป่วยต่างๆเช่นโรคที่เกี่ยวข้องกับตับไตและกระเพาะโรคลำไส้อักเสบโรคทางเดินอาหารกรดไหลย้อนโรคภูมิแพ้ตัวเองโรคแพ้กลูเตนโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคมะเร็งเม็ดเลือดและโรคมะเร็งกระดูกความผิดปกติในการรับประทานอาหารอย่างบูลิเมียและอะนอเร็กเซีย พฤติกรรมการบริโภค การกินอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในการสร้างกระดูกและการเจริญเติบโต หรือกินอาหารที่ทำให้แคลเซียมเสียสมดุล เช่น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ซึ่งมีความเป็นกรดสูง ดื่มน้ำอัดลม ชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ พฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน การสูบบุหรี่ติดต่อกันปริมาณมากเป็นเวลานาน การนั่งหรืออยู่ในอิริยาบถเดิมๆเป็นเวลานาน รวมทั้งการทำงานที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายอย่างหักโหม ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อสุขภาพกระดูกทั้งสิ้น ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้สูงทีเดียวค่ะ การใช้ยาและการผ่าตัด ยาบางชนิดที่ใช้เป็นเวลานานอาจจะส่งผลต่อความแข็งแรงของกระดูกหรือระดับฮอร์โมน เช่น ยาสเตียรอยด์ ยารักษาโรคข้ออักเสบ ยารักษาโรคหืด ยารักษาอาการชัก ยาต้านฮอร์โมนเอสโตรเจน และยารักษามะเร็งชนิดอื่นๆ รวมทั้งการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อลดน้ำหนักในผู้ป่วยโรคอ้วน และการปลูกถ่ายอวัยวะ คนทั่วไปที่ไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆ สามารถป้องกัน ชะลอ หรือลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ กินอาหารที่มีแคลเซียม แคลเซียมเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก เราพบได้มากในอาหารประเภทนม โยเกิร์ต ไข่ เต้าหู้ทุกชนิด ถั่วเมล็ดแห้งและงา ผักใบเขียวอย่างผักคะน้า กวางตุ้ง ขี้เหล็ก ตำลึง ใบบัวบก ถั่วเมล็ดแห้ง และงา เสริมวิตามินดีให้กับร่างกาย นอกจากแคลเซียมและวิตามินดีก็เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อกระดูกเช่นกัน โดยช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึม และนำแคลเซียมไปใช้ได้ดีขึ้น ซึ่งแหล่งวิตามินดีที่ใกล้ตัวที่สุดนั่นก็คือแสงแดดค่ะ เนื่องจากว่าร่างกายของเราจะสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นได้หลังจากที่โดนแสงแดด การออกไปเจอแสงแดดอ่อนๆประมาณ 10-15 นาที จะช่วยทำให้ได้รับวิตามินดีได้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้วิตามินดีก็ยังพบได้จากอาหารด้วย เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล ไข่แดง เห็ดหอม หรืออาหารที่มีการเติมวิตามินดีลงไป อย่างอาหารเสริมหรือซีเรียล การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายที่มีหน้าที่ในการช่วยสร้างกระดูก แต่กีฬาหรือกิจกรรมที่ทำก็ควรจะเป็นประเภทที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกด้วยนะคะ กินอาหารที่มีโพแทสเซียมและโปรตีนให้เพียงพอถ้าเกิดพูดถึงสุขภาพกระดูกแล้วสารอาหาร 2 ชนิดนี้ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูใครหลายหลายคน แต่จริงๆมีงานวิจัยที่พบว่าโพแทสเซียมอาจจะมีส่วนช่วยให้กระบวนการเผาผลาญแคลเซียมของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น โดยแหล่งอาหารที่พบโพแทสเซียมได้มากก็คือกล้วย มะละกอ ลำไย และขนุนค่ะ ส่วนโปรตีนเป็นสารอาหารที่พบได้ในเซลล์ทั่วร่างกาย ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าการกินโปรตีนในผู้สูงอายุอาจจะมีความเกี่ยวข้องต่อประสิทธิภาพการรักษามวลกระดูกในร่างกาย และอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักบริเวณกระดูกสันหลัง นอกจากวิธีข้างต้นแล้วนะคะ การหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำร้ายสุขภาพกระดูกก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ เช่น การสูบบุหรี่ หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ผู้ที่เห็นว่าตนเองอาจได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ การกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยได้ แต่ว่าควรต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง และผู้ป่วยไตวายที่ต้องการกินแคลเซียมเสริม เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ และความปลอดภัยต่อร่างกาย โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่มักไม่ส่งผลให้เกิดอาการใดๆในช่วงแรก ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคนี้ก็เช่น ผู้สูงอายุ ผู้หญิง ผู้ที่คนในครอบครัวมีประวัติป่วยเป็นโรคกระดูกพรุน หรือผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานๆ ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจมวลกระดูกตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ป้องกันอาการรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปีนะคะ กระดูกจะบางลง 1-3% ทุกๆปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงย้ำกันว่ากระดูกพรุนถือเป็นภัยเงียบ เพราะกว่าจะรู้ว่าเราเป็นโรคนี้ก็ต่อเมื่อแสดงอาการ มีกระดูกแตกหักเปราะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราควรจะทำเราทำได้ดีที่สุดคือการป้องกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และพยายามหลีกเลี่ยง ยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นั่นเอง เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคไตวายเฉียบพลัน สักครู่เดียวค่ะ
สมาคมนักศึกษาเก่ามช.กรุงเทพ ขอเจิญจวนศิษย์เก่าลูกจ้างมช.ทุกท่าน ร่วมงานรดน้ำดำหัวคณาจารย์อาวุโส ในงานลูกจ้างร่วมใจสุมาคารวะ วันเสาร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2566 วันงานมีการมั่วจำหน่ายอาหารและของพื้นเมือง ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงกึ่งเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์สปท.วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอ. ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง กรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานตามภาพที่แนบมานะเจ้า
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขายหาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคไตวายเฉียบพลัน ซึ่งข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ เราพบว่าโอกาสและความเสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วจะมีสัญญาณอะไรเป็นตัวบ่งชี้ในขณะเดียวกัน เราจะหาวิธีการในการป้องกันได้อย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามข้อมูลด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ความอันตรายก็มีแตกต่างกันนะคะ ถ้าพูดถึงกรณีไตวายเฉียบพลันก็มักจะเกิดจากสาเหตุที่อันตรายกว่านะคะ เนื่องจากว่าเดิมไตผู้ป่วยเนี่ยดีมาตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะมีสาเหตุบางอย่าง มียาบางอย่างมาทำลายไตนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อรุนแรง ผู้ป่วยมีภาวะช็อก มีเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ เราก็ต้องให้การรักษาไปตามสาเหตุนะคะ ซึ่งถ้า บางอย่างกรณีถ้าสาเหตุมันรุนแรงมาก ผู้ป่วยก็อาจจะมีอันตรายถึงขั้นว่าอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะ หรือว่าถ้า สาเหตุยังดำเนินต่อไป แล้วก็ไตยังไม่ฟื้น เราก็อาจจะต้องทำการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับในผู้ป่วยที่เป็นไตเสื่อมเรื้อรังนะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังในระยะแรกๆเองมักจะไม่ทราบไม่มีอาการใดๆซะด้วยซ้ำอาจจะมาเจอจากการตรวจเช็คสุขภาพนะคะ แล้วก็ถ้าเรารักษาได้อย่างทันท่วงที เราพยายามชะลอการเสื่อมของไตไปเรื่อยๆ ผู้ป่วยก็อาจจะมีชีวิตได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็ผู้ป่วยส่วนหนึ่งการทำงานของไตอาจจะแย่ลงแย่ลงจนกระทั่งเข้าสู่ระยะที่ พูดว่าไตทำงานไม่ได้ ก็จะเข้าสู่ระยะการบำบัดทดแทนไตในระยะหลังๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่ากรณีอันไหนรุนแรงกว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องของไตวายเฉียบพลันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเข้ามาทำลายไตอย่างเฉียบพลัน แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอันตรายได้มากมากกว่าไตวายเรื้อรังนะคะ พูดถึงสาเหตุก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุ ซึ่งก็จะส่งผลต่อเรื่องของอายุแล้วก็เพศของผู้ป่วยตามมานะคะ หลักๆของสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3สาเหตุด้วยกันนะคะอันดับแรกเลยก็คือการที่ไตเนี่ยได้รับเลือดมาเลี้ยงน้อยลงนะคะโดยผู้ป่วยอาจจะมีความผิดปกติในเรื่องของระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะอย่างเช่นผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อรุนแรงนะคะมีภาวะขาดเลือดรุนแรงขาดสารน้ำรุนแรงทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำหรือว่าภาวะช็อกนะคะก็จะทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้นะคะหรือว่าการที่ผู้ป่วยมีภาวะหัวใจวายนะคะก็จะทำให้ไตขาดเลือดไปเลี้ยงก็เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ส่วนสาเหตุข้อที่2ก็คือการที่ผู้ป่วยได้รับ ยาหรือว่าสารพิษต่างๆที่ทำลายตัวไตโดยตรงนะคะซึ่งอาจจะเป็นยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ยาฆ่าเชื้อบางชนิดนะคะหรือว่ายาสมุนไพรบางตัวนะคะ รวมไปถึงตัวไตเองอาจจะมีเรื่องของการอักเสบมีหลอดเลือดฝอยที่ไตอักเสบมีเนื้อเยื่อไตอักเสบก็จะทำให้เกิดการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะส่วนสาเหตุข้อที่3สาเหตุก็คือเกิดจากการที่มีการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะนะคะซึ่งอาจจะเกิดในผู้ป่วยที่มีนิ่วในทางเดินปัสสาวะหรือว่ามีต่อมลูกหมากโตนะคะก็จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยไม่สามารถขับออกมาได้แล้วก็เกิดการมีไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะตอบว่า เราจะพบได้ในอายุหรือเพศไหนบ้างก็จะพบว่าเกิดได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะแต่ว่าเราอาจจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเดิมนะคะอย่างเช่นมีไตเสื่อมอยู่เดิมหรือว่ามีเรื่องของนิ่วหรือว่าต่อมลูกหมากโตอยู่เดิมนะคะหรือว่าผู้ป่วยกลุ่มที่อาจจะ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีมีความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อรุนแรงพวกนี้ค่ะก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดไตวายเฉียบพลันได้มากกว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ หลักๆการรักษาไตวายเฉียบพลันแบ่งออกได้เป็น3วิธีนะคะอันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องพยายามหาสาเหตุนะคะแล้วก็รักษาสาเหตุนะคะอย่างเช่นถ้าผู้ป่วยมีเรื่องของภาวะช็อกความดันโลหิตต่ำนะคะเราก็ต้องพยายามให้ยารักษาเรื่องของความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะถ้ามีการขาดน้ำขาดเลือดก็มีการให้สารน้ำให้เลือดนะคะหรือว่าถ้าผู้ป่วยได้รับยาที่มีผลต่อไตเราก็ควรจะหยุดยานะคะเพราะว่าอย่างที่กล่าวมาแล้วถ้าเรารักษาสาเหตุได้ทันการทำงานของไตการทำงานของไตของผู้ป่วยก็จะกลับมาปกติได้นะคะ สำหรับการรักษาที่2ก็คือพยายามรักษาประคับประคองนะคะแล้วก็ให้ยาเพื่อรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากไตวายเฉียบพลันนะคะอย่างเช่นว่าถ้าผู้ป่วยมีเรื่องของน้ำคั่งในร่างกายเราก็จะให้ยาขับปัสสาวะนะคะหรือว่าถ้ามีการที่เกลือแร่ผิดปกติในร่างกายนะคะเราก็จะมีการให้ยาขับเกลือแร่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็พยายามให้สารอาหารให้พลังงานแก่ผู้ป่วยให้เพียงพอนะคะ สำหรับการรักษาที่3คือการรักษาสุดท้ายก็คือการรักษาแบบ บำบัดทดแทนไตนะคะเราจะใช้การรักษานี้ก็ต่อเมื่อเราให้ยาแล้วผู้ป่วยยังไม่ตอบสนองนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ทางหลักๆนะคะก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะแล้วก็การล้างไตทางช่องท้องนะคะ ซึ่งการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตเนี่ยเราก็จะรักษาในช่วงเวลาที่ประคับประคองให้ผู้ป่วยรอให้ผู้ป่วยในระหว่างที่รอไตฟื้นนะคะเมื่อการทำงานของไตของผู้ป่วยดีขึ้นนะคะปัสสาวะเริ่มออกเกลือแร่เริ่มปกติเราก็จะสามารถหยุดให้การรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตได้นะคะ มีค่ะแน่นอนค่ะถ้าเรารักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะรักษาสาเหตุหยุดสาเหตุได้นะคะการทำงานของไตเนื่องจากว่าไตเดิมของผู้ป่วยดีนะคะเพราะฉะนั้นไตเราก็จะสามารถฟื้นกลับมา เป็นปกติได้ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะก็คือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำนะคะอย่างน้อยก็คือ 6-8 แก้วต่อวันนะคะ ข้อ 2 ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะมามีผลกระทบต่อการทำงานของไตนะคะก็คือหลีกเลี่ยงยาบางตัวที่อาจจะทำลายไตนะคะยาสมุนไพรบางตัวนะคะ ข้อ 3 ก็คือหมั่นเช็ค ความผิดปกติเช็คสุขภาพของตัวเองนะคะตรวจร่างกายอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็รักษาเรื่องของ ความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติระดับน้ำตาลระดับไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ย้ำเลยนะคะสิ่งที่จะทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคไตวายเฉียบพลันเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีอะค่ะต้องมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตรวมถึงการกินที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพธอส.จัดประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงานภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า1ล้านบาทส่งผลงานได้จนถึงวันที่31มีนาคม 2566นายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปหรือคณะบุคคลที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปนิกทั่วประเทศส่งผลงานเข้าประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงานภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งธอส.ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนวิสัยทัศน์ของธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้านชิงทุนการศึกษาและเงินรางวัลมูลค่ารวมมากกว่า1ล้านบาทส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่15กุมภาพันธ์ถึง31มีนาคม 2566 และประกาศผลการตัดสินรอบสุดท้ายวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ผลงานที่ชนะการประกวดจะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร ให้ประชาชนทั่วไปที่ต้องการสร้างบ้าน สามารถดาวน์โหลดแบบบ้านประหยัดพลังงานฟรี ช่วยลูกค้าธนาคารประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกแบบบ้าน และยังได้บ้านที่ประหยัดพลังงานด้วย ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดหลักเกณฑ์ และการส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่ Facebook โครงการประกวดแบบบ้านประหยัดพลังงาน บ้านอยู่เย็นเป็นสุขธนาคารอาคารสงเคราะห์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB All GHB All Gen และที่ www.ghbank.co.th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ